สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Hundred Soul นะครับ พอดี มีคนเรียกร้องอยากให้เล่นด่าน แซนโกสสกอร์เปียนให้หน่อยนะครับ แซนโกสสกอร์เปียนตัวนี้ก็คือ เป็นบอสค่อนข้างจะยากนะครับ ขนาดระดับปกติแล้วเนี่ย ก็ยากพอสมควรนะครับ แต่มี ทีมงานในกิลผมฝากถามมานะครับ ว่าผ่านยังไง <coughs> ครับผมขออภัยครับ อย่างส่วนตัวผมแล้วนะครับ ระดับนรกนี่ยังไม่ผ่านเลยครับ ยังไม่ผ่านสักครั้งเลย ในระดับพลัง 13,000 เกือบ 13,700 นะครับ ยังผ่านไม่ได้เลยนะครับ นอกนั้น ระดับนรก นะครับ ในบอสทุกตัวผม มี สกอร์เปียน นะครับ มีราชาแมงป่องนะครับ กับตัวนี้แซนโกสสกอร์เปียนนะครับ ที่ผมยังไม่ผ่านสักครั้งเลย นอกนั้นผ่านหมดแล้วครับ เป็น เต็ม24รอบทั้งหมดแล้วครับ ยากพอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะมา วิธีผ่าน โดยส่วนตัวผมเองครับ เพราะผมเป็นคน ไม่ได้เติมเงินสายฟรีใส่ของเท่าที่มีนะครับ อันนี้คือที่ผมใส่มานะครับ ผมจะใช้ ดูเอลลิสนะครับ แล้วก็ มีเตะลอยนะครับ สนับลอย แล้วก็มี ใจแอนนะครับ เป็นสนับสนุนลอยทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน คาม่านี่ก็คือผมใส่เพื่อลดพลังลงให้มันเทียบเท่ากับพลังบอสนะครับนี่คือในส่วนนี้นะครับ จริงๆแล้วพลังผมตรงนี้ถ้าใส่เต็มๆจะ 13,000 นะครับ ผม drop ลงมาให้ใกล้เคียง แล้วตัวนี้ผมก็ drop ลงนะครับ ใส่ของกากเอาง่ายครับ เพื่อให้พลังใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ของ full นี่ก็คือ ผ่านง่ายแล้วครับ อันนี้จะเป็นการสาธิตนะครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ ก็คือ วิธีการนะครับ บอสตัวนี้ห้ามเตะลอย ให้เต็มหลอดเป็นอันขาดนะครับ ถ้าเตะลอยเต็มหลอดนะครับ บอสจะสะบัดนะครับ สะบัดนี่เราอาจจะติด stun ก็ได้นะครับ คือไม่สามารถทำลอยได้ทันทีนะครับ ซึ่งบอสจะหน้าแดงตลอดเวลา แต่ไม่สามารถทำลอยเต็มได้ทันทีนะครับ เพราะบอสจะสะบัดนะครับ พอสะบัดยังไม่พอนะครับทำให้เกราะบอสนี่ รีกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เลี้ยงลอยเข้าไปเรื่อยๆครับ ให้ตัวบอสเนี่ย มีขีดลอยขึ้นมาสักหน่อย เต็ม ยังเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ขอให้มี แต่อย่าให้เต็มนะครับ อย่าให้เต็ม ไม่งั้นบอสจะสะบัดทันที แล้วเราก็จะได้เริ่มใหม่นะครับ พอเลี้ยงลอยไปปุ๊บครับ สักพักจะมีจังหวะที่บอสมันพุ่งนะครับ กระโดดพุ่งออกมาจากทราย จังหวะนี้แหละ นะครับเรามีลอยเลี้ยงไว้อยู่แล้วนะครับ ให้เราใช้ใจแอนนะครับ พุ่งไปทุบแล้วบอสก็จะติดลอยทันทีนะครับบอสจะไม่สะบัด นะครับ บอสจะไม่สะบัด จับจังหวะให้ดีครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเราจะสามารถทำได้1 combo หลังจากที่บอสลอยแล้วนะครับ ในขณะที่ใช้ combo นะครับผมแนะนำให้ใช้ ไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้ครับที่ฟาดเป็นครั้งเป็นครั้งนะครับ ฟาดเป็นครั้งครับ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ ให้ใช้ตัวนี้ตามนะครับ เหตุเนื่องจากว่า skill ตัวที่2ที่ผมแนะนำเนี่ย มันจะเป็นการหมุนควงสว่างลงควงสว่านลงมาจากกลางอากาศนะครับในจังหวะที่มันถึงพื้นแล้วนะครับถึงพื้นแล้ว ให้เราใช้นาริสเอลนะครับ ยิงเข้าไปเลยยิง stun นะครับ จังหวะที่ยิงอยู่เนี่ยบอสมันลอยอยู่ครับ พอบอสมันลอยอยู่แล้วปุ๊บยิง stun เข้าไปปุ๊บบอสจะลอยค้างกลางอากาศ นะครับ มันจะลอยค้างกลางอากาศ จังหวะที่ค้างกลางอากาศนี่แหละ cooldown skill เราจะกลับมาทันทีครับเราจะสามารถใช้ combo ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ใช้ combo ได้อีกหนึ่งรอบทันทีนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าเราทำติดได้ใช้ combo ถึง2รอบนะครับ บอสก็น่าจะชนะบอสได้ทันทีนะครับคิดว่านะครับเพราะว่า บอสตัวนี้แพ้กลางอากาศอยู่แล้วนะครับ แพ้กลางอากาศอยู่แล้วลองไปชมกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับก็คือต้องเลี้
전 빼앗는 것이 아니
ยงลอยไว้ครับ
지키기 위한 통로를 선택.
ครับสักประมาณนี้ก็ได้ครับแล้วก็อย่าลอยอีกนะครับ อย่าลอย รอจนกว่ามันจะพุ่งนะครับ นี่ฮะจะพุ่งแล้วครับ จะพุ่งแล้วครับ ใจแอนเรา โอ้โหจะได้ครับไม่ทัน ใจแอนเราโดนสตันนะครับโดนล้มนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ เลี้ยงไปนี่ครับแสงมาแล้ว ปึ๊บกด ปึ๊บจังหวะนี้ครับสับก่อนครับแล้วค่อยหมุน หมุนปุ๊บ นาริเซียวปุ๊บเห็นไหมครับบอสลอยอยู่ ครับ เราจะได้ combo อีกรอบหนึ่งปุ๊บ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 แล้วก็หมุนครับ มันก็จะได้ครับมันก็จะพอได้อยู่ นะครับประมาณนี้ครับโอ้ผม drop ลงเยอะเลย drop เยอะตีไม่เข้าเลย <laughs> ไม่ถึงครึ่งหลอดเลยครับมาอีกแล้วครับ อ๋อยัง เห็นแล้วครับ หมุน นาริสเอลนะครับยิง ปาบปาบปาบแล้วก็ได้อีกรอบหนึ่งครับ หมุน จังหวะนี้ครับเตะอีกได้ครับ เห็นไหมครับเตะอีกได้ ปึ๊บ โอ้โหเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ผมลืมบอกไปว่า จังหวะที่ นาริสเอลนะครับยิงอยู่นะครับ ยิงอยู่แล้วเราทำ combo ได้หนึ่งครั้งนะครับ รวมเป็นสองครั้งครั้งแรกแล้วและคราวนี้ผมลืมไปเลยถ้าเราเตะได้นะครับให้เราเตะโดยใช้การ ที่มันพุ่งกระโดดหลบนะครับพุ่งหลบปุ๊บแล้วเราสามารถเตะได้ skill เตะนะครับ skill เตะตัวนี้ติดมากับ duelist นะครับ เตะได้ครั้งหนึ่งเราเตะลอยขึ้นอีกสามารถเตะลอยขึ้นอีกได้ครับ ตรงนี้ช่วยได้เลยนะครับผมเมื่อกี้กลายเป็นผมทำ combo ติดได้3รอบนะครับ3รอบเลยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงลองย้อนกลับไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีผ่าน นะครับผมก็ drop อาวุธลงไปเยอะเลยนะครับ กว่าเลือดบอสจะหมดได้ทำ combo ถึง3ครั้งนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ อาจจะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับผมสำหรับคนที่น่าจะเป็นสายฟรีโดยตรงครับเพราะว่าผมไม่เคยเติมเงินนะครับ เป็นเทคนิคการผ่านบอสนะครับแต่ยอมรับว่าในระดับ นรกนะครับยังไม่ผ่านเลยนะครับยังไม่ผ่านเลย ทำ combo ได้ครับแต่ค่อนข้างจะ นานนานมากครับเลือดบอสลดน้อยมากนะครับ ลดน้อยมากโอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ